ไปแล้วผมว่า ตอนนี้ไม่ยากเลยโอ้เลยอย่างนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็มาวางปลากระต่ายหรือว่ามาวางปลาชิงช่างเนี่ยได้
อ๋ออยู่
70-80 ถ่ายวันนี้ปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่างของเราเนี่ย
เอาบอก
วางเมื่อกี้เนี่ยได้80กว่าถ่ายปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่าง เขาวางแล้วก็เอาไปอบแล้วก็ส่งประเทศนอก ส่งมาเลเซียอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์บรูไนไต้หวันจีนเนี่ยเขาส่งปลาเนี่ยเขาส่งไปประเทศนอก
อ้ำ
เนี่ยเราก็มาวาง ปลานี่ก็ราคาดี ที่ส่งในประเทศไทยก็ประมาณโล170-180 บาท
อยู่ไม่หมด
เราส่งในประเทศไทยเราส่งประเทศนอกแถวมาเลอินโด
อ๋อ
ไปแถวนั้นเนี่ยปลาเนี่ยเราทำการผลิตส่งในเกาะยาวบ้านเรา ในประเทศไทยมีแห่งเดียวแหล่งเดียวที่วางปลากระตะหรือว่าวางปลาชิงช่าง นี่ก็ชมวิวทิวทัศน์ของทะเลไปก่อน เนี่ยเขากำลังวางกันอยู่เลยเนี่ยยังไม่เสร็จก็มี ลำก็เสร็จแล้วจะวิ่งเข้าบ้านกันไปมั่งแล้ว เราก็ชาวทะเลอยู่ในทะเลก็ไม่มีอะไรให้พี่น้องได้ดูได้ชม <laughs> ชมปลากระตะหรือว่าชมปลากระทะชมปลาชิงช่างในทะเลของเราไปก่อน ชมทะเลอันดามันของเราเนี่ย มันนี่มาที่กระบี่วันนี้มาวางที่กระบี่ บ่อของก่อยยาว <laughs> มาหาปลาแถวนี้ ยามพายุยามคลื่นยามลมนี่ก็งบไปแล้วไม่มีแล้วคลื่นพายุลมจะมาท่องมาเที่ยวก็มาได้เลยบรรยากาศธรรมชาติดีสวยงาม
มันก็ห้ามดีด้วย เยอะๆอย่างที่ผม ตาจอแค่ไม่บอกเหรอ
วิ่งเข้าบ้านกันมั้งละวันนี้ฝนมืดมาหมดแล้วเนาะฝน แสดงว่าฝนออก <laughs> ทะเลบาดของเรานะอยู่ในกลางทะเลชาวทะเลก็หากิน
ไปเลย
จับปลากระตะหรือว่ากินปลาชิงช่างเนี่ย
แม่เห็นนั่นแหละ ฝันไปแล้วแม่เอง อย่าได้เห็นผมนี่ก็พูดดังดังดังได้เดี๋ยว หลังก็ได้น้ำชิมนี่นะ
มันก็จะกลับบ้านแล้วก่อยาวแล้ว <laughs> ค่ำแล้วเนี่ยตี 5กว่าแล้ว
ไอ้ ตายแล้ว ฮะ ปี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 มืดเลยเนาะ
ดูข้างหลังนุ่มมืด
แล้วไปเดียวปีปีลาวไปเดียวปีปีลาว
ก็จบคลิปมาเพียงเท่านั้นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสมัยเกาะยาวช่อง
แต่ว่าไปรอบนี้ตั้ง งานไปทางงานก่อนครอบครัวแล้ว
YouTube นะครับ สนับสนุนด้วยมือใหม่หัดใหม่
สนุกเราเดี๋ยวไม่หมดเลย
<laughs> สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวผมก็